ปตท.อัปเดต
บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เปิดศูนย์ควบคุมระบบรถขนส่งผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม ณ อาคารสำนักงานปตท.พระโขนง พร้อมติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี และระบบ จี พี เอส บนรถขนส่งผลิตภัณฑ์ทั่วประเทศ จำนวน หนึ่งพันสามร้อย คัน เพื่อเป็นศูนย์ที่จะนำเทคโนโลยีมาเพิ่มประสิทธิภาพ และพัฒนาระบบขนส่งผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมของปตท.ในระดับมาตรฐานสากล โดยภายในศูนย์จะมีทีมงานเจ้าหน้าที่ที่คอยควบคุมดูแลความปลอดภัยและป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ โดยจัดระบบติดตามควบคุมรถขนส่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ปตท.พลังที่ยั่งยืน